สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง PuiChar Channel นะคะ ช่องที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ วันนี้เนี่ยปุยจะมาพูดถึงเรื่องของ เช็คลิสต์ที่เราจะต้องเตรียมเวลาที่เราจะย้ายประเทศ หรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าพูดเนื้อหานี้นะคะ ปุยอยากจะแนะนำตัวเองนิดนึง จริงๆเนี่ยเวลาที่ปุยทำคลิปเนี่ยปุยอยากเป็นคลิปที่แบบสบายๆแชร์ประสบการณ์มากกว่าที่จะเป็นเนื้อหาล้วนๆนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เพิ่งติดตามช่อง PuiChar Channel สำหรับคนที่ติดตามมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะรู้จักปุยเป็นอย่างดีนะคะ ปุยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ปุยย้ายมาที่นี่เนี่ยได้ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร แต่ถามว่ายังใหม่ไหมกับประเทศนี้ก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ทุกวัน ซึ่งก็เป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าประเทศไอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ประเทศที่เราเกิดที่นี่เป็นประเทศใหม่ที่เราย้ายมาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ต่อไป ปุยเนี่ยก็คือทำช่องนี้เนี่ยประมาณ 4 ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ก่อนโควิด ปุยได้มาอยู่ที่นี่ประมาณ 3 ปี ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประสบการณ์หลายอย่างที่อยากจะแชร์ แล้วก็เก็บเอาไว้ในช่อง PuiChar Channel นะคะ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ได้มีโอกาสทำคลิป เพราะว่าทำงานที่บ้านนะคะ ก็คือ working from home ก็เลยมีเวลาในการทำคลิป แต่หลังจากที่เหตุการณ์โควิดเนี่ยดีขึ้น ก็เลยกลับไปทำงานที่ออฟฟิศก็ไม่ได้มีเวลาในการทำคลิปอีกเลยนะคะ เนื้อหาสาระต่างๆ ก็ไม่ได้ลง แต่ว่า ในช่วงนี้เนี่ยปุยมีเวลาในการทำคลิปนะคะ เลยตั้งใจว่าจะกลับมาทำคลิปเพื่อที่จะเก็บข้อมูลที่เป็นประโยชน์เอาไว้ที่ช่อง PuiChar Channel ด้วยความที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่สำหรับใครๆหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะปุยเองเนี่ยก่อนที่จะย้ายมาที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย10 ปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่ปุยจะเดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยปุยมาดูก่อนว่าเอ๊ะประเทศนี้เป็นยังไง เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าตอนที่ปุยตัดสินใจมาที่นี่เนี่ย คือหน้าที่การงานทุกอย่างก็ลงตัวที่ประเทศไทยแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้แบบอยู่ในวัยต้นๆของการทำงาน เราค่อนข้างทำงานที่ค่อนข้างมีหลักแหล่งที่แน่นอนแล้วก็เลยเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะตัดสินใจทำอะไรก็คือ เราจะต้องมีข้อมูลที่เยอะพอสมควร แล้วก็เป็นข้อมูลที่เราจะต้องหาเอง แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็คือรับผิดชอบในความเสี่ยงที่ตัวเองเนี่ยได้ตัดสินใจลงไป ปุยก็เลยค่อนข้างหาข้อมูลเยอะมากเลย ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาที่นี่สำหรับวีซ่าที่ปุยย้ายมานะคะ ก็คือเป็นวีซ่าติดตามคู่สมรส ตอนนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่เรามี long distance relationship นะคะ ก็มีความลำบากในการที่จะสร้างอนาคตจะต้องตัดสินใจคนคนหนึ่งว่าใครจะย้ายไปอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งหลังจากที่มาดูประเทศไอร์แลนด์แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าให้คนที่นี่ย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยไลฟ์สไตล์ต่างๆ ก็อาจจะ ต้องปรับตัวยากแต่ถ้าปุยย้ายมาเองเนี่ยก็อาจจะปรับตัวง่ายหน่อย 10 ปีที่แล้วที่ปุยมาเยี่ยมที่ประเทศไอร์แลนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยปุยไม่เคยเดินทางมายุโรปเลยนะคะแล้วก็ประเทศไอร์แลนด์ก็เป็นประเทศใหม่สำหรับปุยที่อย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่าหาข้อมูลเนี่ยแทบไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ส่วนใหญ่ที่มีก็คือเป็นภาษาอังกฤษซึ่งตอนนั้นเราภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงที่จะอ่านทุกอย่างได้แบบแตกฉานก็เลยหาข้อมูลเยอะมากๆเวลาที่ไปร้านขายหนังสือนะคะไปบอกเขาว่า มีหนังสือประเทศไอร์แลนด์ไหมเขาก็เข้าใจกันว่าไอซ์แลนด์ซึ่งไม่มีหนังสือประเทศไอร์แลนด์ขายนะคะก็มีแต่ไอซ์แลนด์ซึ่งปุยเองก็รู้จักไอซ์แลนด์เพราะว่าเป็นประเทศที่เป็นความฝันที่อยากจะไปดูแสงเหนือสักครั้งอยากจะเดินทางข้อมูลโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวเดินทางแต่ไม่เคยมีข้อมูลของประเทศไอร์แลนด์ที่จะเดินทางไปหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่เลยแล้วตอนที่ปุยมาครั้งแรกนะคะที่มาเยี่ยมครอบครัวแล้วก็มาดูว่าประเทศเป็นแบบไหนยังไง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปุยไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศในยุโรปเลยไม่เคยมีการต่อเครื่องไม่เคยเดินทางออกนอกทวีปเอเชีย ก็เลยค่อนข้างที่จะหาข้อมูลเยอะแล้วก็ปุยเดินทางมาครั้งแรกก็คือเดินทางมาคนเดียวที่ประเทศไอร์แลนด์แล้วก็ต้องมาต่อเครื่องทุกอย่างก็คือเป็นการเตรียมตัวล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลก็คือต้องหาเองทั้งหมด หลังจากที่เราได้ย้ายมาแล้วก็มาใช้ชีวิตนะคะซึ่งตอน10 ปีที่แล้วที่มาที่ประเทศไอร์แลนด์ครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีคนผิวสีเยอะเหมือนทุกวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนชาติตะวันตกอย่างเดียวเลยคือหาผิวสีแบบเราเนี่ยเยอะยากมากๆแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะหลังจากนั้นหลังจากที่ปุยย้ายมาอยู่ประมาณ7 ปีกับ8 ปีแล้วเนี่ยคือมีคนหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่เยอะมากๆนะก็ที่นี่ก็ถือว่าดีที่ได้รับการแบบว่าปฏิบัติเท่าเทียมกันซึ่งตั้งแต่ปุยมาอยู่ก็ไม่ได้เคยมีความรู้สึกว่ามีการเหยียดสัญชาติหรืออะไรเลยและตอนนี้นะคะปุยก็เลยอยากจะทำข้อมูลพวกนี้เก็บเอาไว้ที่นี่อย่างจริงจังสำหรับใครที่ต้องการคำปรึกษาหรือว่าปรึกษาแล้วแล้วก็ลองไปทำเองแล้วไม่สามารถทำได้ต้องการใช้บริการปุยก็มีบริการให้ด้วยเช่นกันนะคะก็ลองติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนะคะหรือว่าคอมเมนต์แรกที่ให้เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวลองมาคุยกันดูก็จะให้บริการข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศไอร์แลนด์แล้วก็การใช้ชีวิตในประเทศไอร์แลนด์นะคะสำหรับข้อมูลทุกอย่างที่นำมาแชร์วันนี้นะคะหรือว่าหัวข้อทุกหัวข้อเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของปุยนะคะหรือว่าประสบการณ์ที่เป็นเคสที่แบบปุยได้เจอรับฟังมาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ได้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เอามาลงไว้ที่ช่องนี้ซึ่งการทำช่องนี้ก็อยากจะเป็นแชร์ประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ให้ความรู้ให้ไอเดียให้ข้อมูลที่คิดว่าจะช่วยได้นะคะแล้วก็ลองไปปฏิบัติดูเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะเห็นปุยแค่ในคลิปก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่ามีแต่วิชาการจริงๆเนี่ยปุยเป็นคนที่คุยง่ายนะคะก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะซึ่งได้ให้ปรึกษา กับน้องๆหลายๆคนนะคะปรึกษากันไปปรึกษากันมากลายเป็นน้องที่สนิทก็มีและนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่มาที่ไปทำไมถึงทำช่องนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหา checklist ที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะเวลาที่เราจะย้ายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์สิ่งที่เราต้องเตรียมมันแรกสุดเลยนะคะก็คือว่าจะต้องมั่นใจว่าวีซ่าของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเดินทางแล้วก็ที่สำคัญก็คือพาสปอร์ตนะคะจะต้องมั่นใจว่าพาสปอร์ตเนี่ยมีระยะเวลาที่เพียงพอกับการย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์หรือว่าประเทศไหนก็ตามโดยเฉพาะที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะก็คือเราไม่มีกงสุลหรือสถานทูตไทยเนี่ยอยู่ประจำการที่กรุงดับลินนะคะเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆเช่นพาสปอร์ตหมดอายุพาสปอร์ตหายอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปทำการต่อนะคะทำที่ประเทศอังกฤษนะคะเราใช้สถานทูตเดียวกับที่ประเทศอังกฤษหรือว่าต้องกลับไปเมืองไทยหรือว่าไม่อย่างนั้นก็ต้องรอกงสุลสัญจรนะคะซึ่งเขาจะมาให้บริการที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยปีละครั้งหรือว่า2ครั้งนะคะต้องคอยติดตามข่าวนั้นปุ้ยก็เลยแนะนำว่าพาสปอร์ตเนี่ยควรเป็นพาสปอร์ตที่มีอายุเยอะที่สุดเพื่อที่จะได้ตัดปัญหาเหล่านี้นะคะส่วนอันที่2เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะใน checklist ก็คือจะต้องเตรียม Pocket Money ต้องเตรียมเงินไปให้เพียงพอเพราะถ้าเกิดว่าใครที่หาข้อมูลเวลาจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศในทวีปยุโรปนะคะโดยเฉพาะค่าเช่าบ้านเนี่ยค่อนข้างแบบสูงมากๆเพราะอะไรเพราะว่าด้วยโครงสร้างผังเมืองของประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจริงๆเนี่ยเขามาจากผังเมืองที่แบบเล็กๆนะคะบ้านที่มีก็เป็นบ้านไซส์ขนาดเล็กๆเมื่อมีคนย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศมากยิ่งขึ้นประชากรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะที่อยู่อาศัยก็เลยไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเนี่ยเข้ามาทำงานเยอะมากที่ประเทศไอร์แลนด์หรือว่ามาเรียนภาษาอังกฤษเพราะตอนนี้นะคะในทวีปยุโรปก็คือเป็นประเทศเดียวที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะประเทศอื่นเขาก็คือจะมีภาษาที่3ของเขานะคะก็คือจะมีภาษาของเขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยหลังจากที่ยูเครนเนี่ยเขาแยกออกไปนะคะก็เหลือประเทศไอร์แลนด์คนก็เลยย้ายมาเรียนที่นี่มาทำงานที่นี่ความต้องการของที่พักอาศัยก็เลยเยอะขึ้นนั่นก็คือทำให้ราคาค่าครองชีพต่างๆก็คือแพงขึ้นหลังจากที่เกิดสงครามเงินเฟ้อก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะทุกอย่างก็คือแพงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยปุยจะบอกว่าจากที่ปุยมาอยู่ประมาณเกือบ8ปีเนี่ยทุกอย่างแพงขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะข้อ2ก็คือเรื่องของเงินนะคะต้องเตรียมมาให้เพียงพอต้องศึกษามาให้ดีว่าค่าครองชีพที่ประเทศไอร์แลนด์เท่าไหร่ค่ากินค่าอยู่ค่าบิลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าแก๊สค่าโทรศัพท์มือถือค่าหาหมออะไรก็ตามพวกนี้นะคะจะต้องเพียงพอแล้วก็ค่าอาหารที่จะต้อง ต่ออาทิตย์เท่าไหร่ซึ่งจะต้องมีเงินเพียงพอและทั้งนี้จะให้ได้เงินมากที่สุดก็คือจะต้องดูในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนได้ rate ที่ดีที่สุดแล้วก็มีเงินเพียงพอไปใช้ที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะทราบข้อมูลนะคะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะเวลาที่เรากดไลค์เนี่ยเขาบอกว่า logic ของ YouTube เนี่ยเวลาที่เรากดไลค์เอาไว้นะคะข้อมูลไหนก็ตามที่เรากดไลค์ถ้าเกิดว่ามีเนื้อหาที่ใกล้เคียงกันเดี๋ยวเขาจะไป pop up ขึ้นมาที่หน้า feed YouTube ของเรานะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้นะคะ แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง โดยเฉพาะที่ Shorts เนี่ยตอนนี้ปุยพยายามที่จะทำ Shorts นะคะ แนะนำที่สำคัญต่างๆของประเทศไอร์แลนด์ โดยเฉพาะที่เมืองดับลินนะคะที่ไปอยู่ แล้วก็เรื่องอาหารการกินเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคนธรรมดานะคะ ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเยอะแค่ไหน ถัดมานะคะที่สำคัญที่เป็น checklist ก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะคะ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะจองให้ได้ราคาถูกจากคนที่เขาทำการวิจัยกันมานะ ถ้าจะจองให้ได้ราคาถูกก็คือว่าจะต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือน ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ได้โปรโมชั่นแล้วก็ราคาถูก ซึ่งอันนี้ปุ้ยก็เห็นด้วยนะ ส่วนมากปุ้ยจะจองประมาณนั้นก็คือจองล่วงหน้า 3 เดือน เพราะว่าจะได้ตั๋วราคาที่ถูกนะคะ ซึ่งการได้ตั๋วราคาถูกก็เป็นเรื่องที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเช่นกันเวลาเดินทางไปที่ประเทศไอร์แลนด์ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ปุ้ยเคยได้ยินเคสของคนที่จองตั๋วเครื่องบินผิดแล้วก็เข้าประเทศไม่ได้นะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องสอดคล้องกับวีซ่าพยายามเช็คให้ดูนิดนึงว่าวีซ่าที่เขาสแตมป์ให้เราเข้าประเทศเนี่ยได้ช่วงไหนเราจะต้องจองตั๋วเครื่องบินให้ตรงกับช่วงที่วีซ่าหรือว่าหลังจากที่วีซ่าสแตมป์นะคะ ถ้าใครไปจองก่อนวีซ่าเนี่ยเข้าประเทศไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องระวัง หลังจากที่จองตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ checklist ข้อต่อไปก็คือว่าถ้าหากใครที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลย ไม่เคยมีการต่อเครื่องเลยนะคะ อันนี้จะต้องศึกษาการต่อเครื่องด้วย โดยเฉพาะที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเราไม่มีสายการบินที่บินตรงจากเมืองไทยไปยังประเทศไอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องศึกษาการต่อเครื่องบินนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเดินทางครั้งแรกเลยเนี่ยไม่มีประสบการณ์ต่อเครื่องปุยแนะนำว่าควรจะจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ให้มีแบบว่าเวลาในการต่อเครื่องเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ เผื่อไว้เพื่อไปเดินหลงที่ไหนจะได้แบบว่าไม่ตก flight นะคะ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือจะต้องศึกษาวิธีการต่อเครื่องเวลาเดินทางไปที่ประเทศไอร์แลนด์สำหรับ checklist ที่ปุยพูดออกมาแต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวปุยจะมีคลิปยิบย่อยนะคะ เพื่อที่จะลงรายละเอียดในแต่ละข้อเอาไว้ แล้วก็ถ้าใครสนใจข้อไหนนะคะ ก็อาจจะมีข้อมูลอยู่ที่ช่อง PuiChar Channel นะคะ เดี๋ยวปุยจะทยอยลงไปเรื่อยๆ อันถัดมาที่เป็นข้อที่สำคัญแล้วก็challenge มากในการย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์หรือว่าย้ายไปอยู่ที่ประเทศอื่นๆ ก็คือการหาที่พักอาศัยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาบอกว่าที่พักเนี่ยหายากมากๆ ซึ่งปุยต้องบอกว่าขนาดที่ปุยอยู่ในพื้นที่เนี่ยจริงนะคะ ข้อนี้คือเป็นปัญหาที่แบบได้ยินเยอะมาก เป็นปัญหาที่challenge ที่สุดเลยของประเทศไอร์แลนด์ก็คือที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอนะคะ กับจำนวนประชากร แล้วจากประสบการณ์การทำงานกับปุยที่ปุยเคยทำงานกับเพื่อนต่างชาติที่เป็นคนในยุโรปเนี่ยปัญหาที่เขาย้ายกลับประเทศ หรือว่าปัญหาที่เขาย้ายไปประเทศอื่น ก็คือเรื่องของที่พักอาศัยที่ราคาค่อนข้างแรงมากจริง ๆ เงินเดือนที่ได้เนี่ยแทบจะไม่พอค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่พักอาศัย เรื่องของที่พักเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปุยต้องบอกว่าปุยลองหามาหลายรอบแล้วให้กับคนที่รู้จักเนี่ยหายากมากๆ ทีนี้เนี่ยยิ่งเราจองมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ต้องให้เขามั่นใจว่าเฮ้ยเราอ่ะมีตัวตนจริง ๆ นะ เราจะมาพักจริง ๆ นะ ซึ่งอันเนี้ยหายากแล้วบางทีเนี่ย ขออ้างอิงเคสมีน้องคนหนึ่งก็คือเขาจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์แล้วเขาก็แบบว่ายังหาที่พักไม่ได้เพราะว่าเขาต้องการดูว่าที่พักเนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยไหมอยากจะมาดูเอง อันเนี้ยเราก็ต้องเผื่อเอาไว้นะคะ เราอาจจะไปจองเป็นแบบ temporary ก่อนพักชั่วคราว แล้วหลังจากนั้นก็คือจะต้องเผื่อเงินว่าเงินเนี่ยมีจำนวนเพียงพอที่จะพักชั่วคราวแบบนั้น เพราะว่าเวลาเราไปพัก Airbnb หรือว่าไปพักแบบชั่วคราวเนี่ยราคามันก็จะสูงขึ้นเป็นรายอาทิตย์หรืออะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องรีบหาที่พักนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องดูโซนดีๆ ว่าโซนไหนปลอดภัยโซนไหนไม่ปลอดภัย ซึ่งถ้าเกิดหาในข้อมูลเนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยนะคะว่าโซนไหนที่ปลอดภัย โดยเฉพาะในกรุงดับลินเนี่ยโซนไหนปลอดภัยโซนไหนไม่ปลอดภัย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่challenge มากๆในการหาที่พักในอนาคตนะคะเดี๋ยวเข้ามาปรึกษากับปุยได้ปุยอาจจะให้service ในการบริการหาที่พักที่อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์โดยเฉพาะที่เมืองดับลินนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวปุยอาจจะมีบริการนี้ให้นะคะ checklist ถัดมาซึ่งเป็นข้อที่สำคัญเช่นกันนะคะ ก็คือเอกสารที่สำคัญต่างๆเนี่ยควรจะเตรียมไปอย่างที่ปุยบอกมาแล้วว่าที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยไม่มีสถานทูตไทยแล้วก็ไม่มีกงสุลไทยนะคะ ประจำอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารพวกนี้ถ้าเกิดต้องการอะไรเนี่ยก็คือถ้าต้องมีการประทับตาหรืออะไรจะต้องไปทำการประทับตาที่ประเทศอังกฤษหรือว่ากลับไปที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นก่อนย้ายไปนะคะ เป็นหนึ่งใน checklist ที่สำคัญแชร์จากประสบการณ์ของปุยนะคะ ตอนที่ปุยย้ายไปเนี่ยปุยเตรียมอะไรไปบ้าง เพราะว่าปุยคิดว่าจะย้ายเอ้จะกลับมาไทยทีนึงก็ลำบากใช่ไหมค่าใช้จ่ายก็เยอะจะไปอังกฤษทิ้งต้องทำวีซ่าต้องมีค่าใช้จ่ายสารพัดเราต้องรอวีซ่าอีกต้องจองคิววีซ่าอีกวุ่นวายมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปุยก็เลยเตรียมไปทั้งหมดเลย ตั้งแต่ใบเกิดนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล แต่ใบเกิดกับใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยเอาไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ไปใช้อีกทีหนึ่งตอนสมัครสัญชาติไอริช ส่วนเอกสารอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเรียนหนังสือแล้วก็อยากจะไปทำงานพาร์ทไทม์หางานนะคะ หรือว่าจะไปทำงานประจำเนี่ยก็คือควรจะเตรียมเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาไปด้วยนะคะ ที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือว่ามีการรับรองเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย หรือว่าเป็นใบผ่านงานจากบริษัทล่าสุด หรือบริษัทที่เคยทำงานมา ซึ่งพวกนี้เวลาที่ไปสมัครงานจากที่ปุยทำงานมา 3 บริษัทก็คือเขาขอนะคะ ขอดูทั้งหมด แล้วก็ขอเป็นหนังสือรับรองจากบริษัทล่าสุดนะคะ ที่เราทำงานมาที่ประเทศไทยอันนี้ขอซึ่งก็เตรียมไปได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นพวก certificate ต่างๆ ไม่ว่าจะไปเรียนอะไรด้านไหนมาที่มีใบ cert นะคะ ก็คือทำการเอาไปทั้งหมดเลย อะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราจะใช้เนี่ยในการหางานในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่นั่นเป็นเอกสารที่เตรียมไปอ๋อและมีอีกอย่างหนึ่งที่ปุยจะต้องเสียตังค์นะ เพราะตอนนั้นนะปุยไม่ได้เตรียมไปก็คือหนังสือรับรองใบขับขี่จากกรมขนส่งที่ประเทศไทย อันนั้นน่ะปุยไปสอบใบขับขี่ผ่านแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ปุยเนี่ยต้องการที่จะเอาไปลดหย่อนในชั่วโมงที่จะเรียนขับรถ ซึ่งปุยไม่มีอันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำอันนี้มาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปลดหย่อนได้ แล้วปุยเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ปุยจะต้องจ้างประมาณ 2-3 พันมั้งคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือให้บริษัทเนี่ยเขาไปทำเรื่องทุกอย่างแล้วก็ส่งมา ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นบทเรียนที่ปุยเอามาแชร์ว่าเฮ้ยเอกสารพวกนี้ก็คือเตรียมมาด้วยนะ เตรียมอะไรมาก็ได้เตรียมมาทั้งหมด หลังจากที่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดว่าออกด้วยภาษาอังกฤษได้จากต้นสังกัดก็คือใช้เป็นภาษาอังกฤษได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าออกไม่ได้นะคะเขาออกได้เป็นภาษาไทยก็คือจะต้องไปแปลที่กงสุลประทับตานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นหนังสือที่รองรับอย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยก็เอามาทั้ง hard copy แล้วก็ทำการสแกนนะคะ เก็บเอาไว้ในไฟล์หรือว่าเก็บเอาไว้ใน Dropbox หรือว่าส่งอีเมลให้ตัวเอง แล้วก็เก็บเอาไว้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เวลาที่ใช้เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมัครงานก็คือจะใช้เป็นแบบอีเมลนะคะ เป็นแบบไฟล์จะเป็นส่วนใหญ่ checklist ถัดมาที่ต้องเตรียมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะไปใช้ชีวิตในประเทศไอร์แลนด์แล้วก็ต้องการที่จะขับรถยนต์นะคะ ปีแรกเนี่ยใบขับขี่สากลนะคะ ควรทำไปเพราะว่าปีแรกที่เราไปอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ใบขับขี่ได้สากลเนี่ยก็คือได้แค่ปีแรกปีเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีบัตรผู้อยู่อาศัยอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ระยะยาวเนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้ได้แค่ปีแรกปีเดียว หลังจากนั้นก็คือจะต้องสอบใบขับขี่นะคะ แล้วก็ทำใบขับขี่ที่ประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งต้องบอกว่ายิ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่นอกเมืองที่ไม่ใช่ตัวเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นดับลิน อย่างเช่นคอร์กอย่างเงี้ยกอเวย์อย่างเงี้ยระบบรถโดยสารสาธารณะที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่ได้ดีอย่างประเทศอื่นนะคะ แบบว่า schedule กว่าจะมาเนี่ยรอนานมาก แล้วก็บางทีก็ไม่ตรงเวลา แล้วบางทีก็ฝนตก บางทีก็หายไปเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้รถนะคะ เตรียมไปเลยใบขับขี่สากล แล้วหลังจากที่ไปถึงประเทศไอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็คือจะต้องไปหาประกันนะคะ ประกันภัยรถยนต์ หรือว่าประกันการขับขี่ ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีใบขับขี่สากล ขออ้างอิงเคสน้องที่เพิ่งติดต่อมานะคะ เขาไปสอบถามราคาราคาแพงมากประมาณ 3,000 กว่ายูโรนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออันนี้ต่อปีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่ประเภทของใบขับขี่ แล้วก็อยู่ที่อายุของคนขับขี่ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราไปดูบริษัทประกันภัยรถยนต์ก็คือปุยแนะนำว่าไปดูหลาย ๆ บริษัท ไปศึกษาข้อมูลมาก่อนเลยหลาย ๆ บริษัท แล้วก็ให้เขาทำใบเสนอราคา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการต่อรองแล้วก็เปรียบเทียบราคา ดูว่าราคาบริษัทไหนที่ถูกสุดก็เอาบริษัทนั้นนะคะ